แล้ว อย่าปากหมูสิได้ยิน แล้ว อย่าปากหมูสิได้ยิน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว แล้ว อย่าปากหมูสิได้ยิน ดอกนึงโอ้ยอยู่ข้างในเป็นดอกนึง ไปเอา เอา นี่มัน นี่ดอกละนี่ดอกนึงเห็นไหมเพื่อนๆนั่น เอา นี่มันอย่าตกน้ำเด้อใส่กระเป๋าเสือก่อน แล้ว อย่าปากหมูสิได้ยิน นั่นเห็นว่าอีกดอกนึง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอา นี่มันไปนี่ดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เขาเอาผู้เอิ้นกับมาหาที่เจ้าแล้ว อย่าปากหมูสิได้ยิน ดอกนึงโอ้ยอยู่ข้างในเป็นดอกนึง ไปเอา มันบ่ เก็บเอาเก็บเอา นี่ดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เขาเอาผู้เอิ้นกับมาหาที่เจ้า นี่ดอกละนี่ดอกนึงเห็นไหมเพื่อนๆนั่น นี่ดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เขาเอาผู้เอิ้นกับมาหาที่เจ้า มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มันบ่ เก็บเอาเก็บเอา ส่องหาเพื่อน ตกน้ำเด้อเพื่อนๆอย่าตกน้ำเด้อเกาะดีๆ โอ้ยตกน้ำแต่เนาะอยู่ข้างห้วยเด้อเพื่อนๆนี่ที่หาอยู่ข้างห้วย หาอยู่ข้างห้วยหาอยู่ข้างห้วย ดอกนึงโอ้ยอยู่ข้างในเป็นดอกนึง ไปเอาก่อน ดี มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาบ่ เก็บเอาเก็บเอา โอ๊ยโอ๊ย เห็นว่าอีกดอกนึง อืม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไม่ ดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เอาเอาผู้อื่นก็มาหาที่เจ้าอย่าตกน้ำเด้อใส่กระเป๋าเสือก่อน มันบ่ เก็บเอาเก็บเอา ส่องหาเพื่อน ตกน้ำเด้อเพื่อนๆอย่าตกน้ำเด้อเกาะดีๆ เพื่อนเพื่อน หมานแล้วเมื่อเนี่ย เบิ้ง เห็นปะ <laughs> เห็ดทิพหมานแล้ว พ่อปลาเห็ดแล้ว อย่าปากมูสิได้ยินนะ อย่าตกน้ำเด้อใส่กระเป๋าเสือก่อน อย่าตกน้ำเด้อใส่กระเป๋าเสือก่อน เอา นี่มัน อายุให้หาได้น้ำทึ่งทายได้เลย แล้ว อย่าปากมูสิได้ยินนะ มาแล้วมาแล้ว เพื่อนๆนี่ไปเก็บซองหา มาบ่ เก็บเอาเก็บเอา มาบ่ เก็บเอาเก็บเอา ดอกนึงโอ้ยอยู่ข้างในเป็นดอกนึง เก็บเอาก่อน ท่านเห็นว่าอีกดอกนึง อืม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อายุให้หาไปน้ำทั้งไทยได้เลย ทั้งสองหาทั้งไทย ตกน้ำเด้อเพื่อนๆอย่าตกน้ำเด้อเกาะดีๆ ไว้ ดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เขาเอาผู้เอิ้นกับมาหาที่เขาอายุให้หาไปน้ำทั้งไทยได้เลย โอ้ย นี่จ้าอายุให้หาไปน้ำทั้งไทยได้เลย แล้ว อย่าปากมูสิได้ยินนะ โอ้ยดอกนึง มาแล้วมาแล้ว ดอกนึงดอกน้อยจีก็เอา เขาเอาผู้เอิ้นกับมาหาที่เขา อย่าตกน้ำเด้อใส่กระเป๋าเสือก่อน อายุให้หาไปน้ำทั้งไทยได้เลย ท่านเห็นว่าอีกดอกนึง อืม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อยู่นี่สามสามดอก สามดอกดอกใจ แล้ว อย่าปากมูสิได้ยินนะ ใช่กัน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย นี่ดอกละนี่ดอกนึงเห็นไหมเพื่อนๆนั่น นี่ดอกนึงเห็นไหม โอ้ยหาช่วยกันหาช่วยกัน หาช่วยกันหาช่วยกัน เพื่อนเพื่อน หมานแล้วเมื่อเนี่ย เบิ้ง เห็นไหม <laughs> เห็ดทิพหมานแล้ว พ่อปลาเห็ดแล้ว อย่าปากมูสิได้ยินนะ โอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อนนี่ไป เก็บซองหาแล้ว